สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel Big Way I am วันนี้นะครับก็กับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดลครับ วันนี้เราจะมาโชว์โมเดลอะไรดีครับ วันนี้ผมเอาโมเดลตัวหนึ่งที่กำลังมาใหม่เลยนะ กับค่ายคนไทยอีกแล้วก็คือของ WooHoo Studio นั่นเองนะครับ กับเจ้าตัวนี้ เทรนนี่เห็นไหมหมายเลข 16 นะครับ เป็นขนาด ดับเบิลยู ซี เอฟ นั่นเอง ก็จะเป็นแบบ mega size นะครับ ตัวมันจะใหญ่กว่าปกตินิดนึง เพราะว่ามันเป็นไซส์ mega นะใช่ไหมครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองมาเทียบกับไซส์ ดับเบิลยู ซี เอฟ ธรรมดาให้ดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มเปิดกล่องเลยนะครับ นี่เรามาดูกล่องกันเลย กล่องก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับ จริงๆ อยากให้เขาจริงถ้าทางค่ายเนี่ยถ้าพัฒนาเป็นกล่องแบบรูปแบบใหม่อาจจะดีขึ้นนะครับ อาจจะผมว่าจะทำให้สวยขึ้นยิ่งขึ้นเลยแหละ ทีนี้เราจะเริ่มเปิดแล้วนะครับ อ้าวกลับด้าน กล่องกลับด้าน ไม่เป็นไรนะครับ นี่เปิดออกมาแล้วนั่นเห็นไหมนี่ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ในกล่องก็จะมี มีตัว แล้วก็มีแค่ฐานนะครับ กับหัว แค่นั้นเอง นี่ง่ายๆ สั้นๆ เห็นไหม โอเคนะ ผมก็จะหยิบออกมา ตัวชิ้นงาน นี่นะครับ โอ้โห ยังสวยอ่ะ นี่นะครับ นี่ แล้วเขาก็จะแถมหัวให้ใหม่อันหนึ่ง เอาไว้เปลี่ยนนะครับ นี่ ตอนนี้มันไม่โฟกัสนะครับ โอเคครับ นี่เขาจะแถมมาสองอันนี้ไว้เราเปลี่ยน แล้วก็มีฐานให้หนึ่งอันนะครับ นี่คราวนี้ฐานเป็นใสอ่ะ โอ้โห สุดยอด คือตัวครั้งที่แล้วที่เราซื้อของตัว อ่า ลิงของบาดักนะครับ ร่างลิงนี่เป็นฐานไม่ใสนะครับ รอบนี้มันเป็นฐานใสโห สุดยอดมาก คุ้มกับราคาจริงๆครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วดูความละเอียด นี่นะครับ ตรงนี้เห็นไหม อืม นี่ไงคนไทยนะครับ WooHoo สตูดิโอ ยังไงก็อะไรผมค่อยๆรีวิวนะครับ โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับ เราจะเห็นมันชัดให้ชัดขึ้นนะครับ นี่ นี่ผมจับสูงเลยอะ ตัวงานสูงมาก ถ้าเรามาเทียบกับ ดับเบิลยู สิบ เอส ปกตินะ กับ Mega Size นี่ นี่บารักจะตัวเท่านี้ เห็นไหม โห ต่างกันเยอะ คือมันเป็นสเกล ถ้าเกิดเราเทียบเป็น ดับเบิลยู สิบ เอส อย่างเงี้ยนะครับ เป็นสเกลที่แบบใกล้เคียงกับหมายเลข สิบหก เลยนะ ถ้าเราไปซื้อหมายเลข สิบแปด มา หมายเลข สิบหก จะตัวสูงอยู่มาก คราวนี้ผมกำลังตามหา ดับเบิลยู สิบ เอส ของ หมายเลข สิบเจ็ด กับ สิบแปด อยู่ ก็ราคามันพุ่งๆไปหน่อยหายากหน่อยช่วงเนี้ย ผมก็เดี๋ยวผมจะมายืนคู่กันมันจะเท่มากครับ นี่ เห็นไหม คราวนี้ครับสิ่งที่ ที่ครั้งที่แล้วผมพูดไปว่าเขาขาดอะไรไปดูนะ นี่ ดูนะครับ ปึ๊ก นี่เขามีแม่เหล็กแล้ว โฟกัสไหมอ่ะ เฮ้ย โฟกัสกัน นี่ครับ โอ้โห สุดยอด ดีมากๆครับ พอมีแม่เหล็กมันจะง่ายมากในการทำงานนะครับ ในการเปลี่ยนปุ๊บ ติดเลย นี่ ติดเลยอ่ะ ดูดิ ติดเลย ฟังเสียง ตึ๊บ อื้อหือ แม่เหล็กแน่นมาก คราวนี้เวลาเราเปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนได้ นี่ เป็นหัว ปึ๊บ ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนหัว โอ้ สุดยอด เท่เลย ร่างนี้ก็เท่นะ เห็นไหม นี่ ร่างนี้ก็เท่เลย นี่ถ้าเราติดฐานด้วยก็ แน่นมาก น่าจะดีมาก นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ คราวนี้เป็นไงครับ คราวนี้ผมลองมายืนใกล้ๆกับซุนโกกับ เอ้ย ขอโทษครับ กับบาดักดู นี่ครับ พอเอามายืนข้างก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเลยใช่ไหม นี่เอาคำไข่ที่ไหน นี่ สวยมาก ก็จะตัวห่างกันเยอะเลย แต่มันจะ มันได้เหมือนสเกลจริงๆครับ ให้เราเปลี่ยนหัว เอาจริงถ้าใครซื้อสองตัวผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ยืนคู่กันไปเลย คู่กับเจ้า เจ้าหัวนี้ไป นี่ อ่า เห็นไหมครับ โอเค คราวนี้ผมจะมาให้คะแนนนะครับ อันดับแรกเลยก็ จะให้คะแนนในส่วนชิ้นงานของ หมายเลข สิบหก ก่อน ก็ชิ้นงานเนี่ยออกมาผมให้ เต็มเลยแล้วกันนะครับ เต็ม จากสิบก็ผมให้เต็มสิบเลย เพราะว่าไม่มีที่ติจริงๆ งานสวยมาก แล้วก็การลงสีนี่สวยเลยแหละ เห็นไหม ถ้าคุณมองใกล้ๆอ่ะ มองรอบด้านอ่ะ นี่ งานดีเลยนะครับ เห็นไหม อ่า แล้วผมให้เต็มสิบก่อน คราวนี้ผมจะมาหักคะแนนที่ผมว่ามัน นิดนึงแล้วกันนะ เรื่องมันเรายังเห็นรอยข้อต่อตรงนี้อยู่ อาจจะต้องปรับปรุงนิดนึงเรื่องการข้อต่อของงาน แต่ ผมหักแค่จุดห้าพอครับ เพราะว่าผมว่ามันอาจจะแบบ มองไกลๆก็ไม่เห็นหรอก ก็เป็น เก้าจุดห้า นะครับ คราวนี้เรื่องแพคเกจจิ้งอ่ะ จริงๆแพคเกจจิ้งอ่ะมันไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ แต่มันควรที่แบบ อยากให้อยากให้ถ้าทำได้ก็อยากให้พัฒนา grading ให้มันมัน ดูสวยขึ้นกว่านี้นิดนึงครับ ผมก็เลยจะหักไปแค่จุดห้าแต่ถ้าแต่ถ้าผมไม่เราไม่สน packaging ส่วนแค่ตัวงานอย่างเดียวอ่ะ เก้าจุดห้า ไม่อย่างอื่นผมไม่หักเลยเลย เพราะลงสีได้สวยมากๆ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่การให้คะแนนก็อยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดห้า แล้วแต่คนจะมองนะครับ โอเคครับ ก็ฝาก งานของค่าย WooHoo สตูดิโอนะครับ เป็นงานคนไทยทำนะครับ ถ้าเราอุดหนุนคนไทยด้วยกันเนี่ย เราเป็นการพัฒนาการทำ product ทรี ดี หรือโมเดล figure ที่เป็นแบบเรซินนะครับ เพื่อให้พัฒนาต่อยอดให้มีการ ทำดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนการเป็นแพร่กระจายแล้วมีรายได้เข้ามาในประเทศเรานะครับ บางทีปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะซื้อของจากจีนบ้างจาก จากญี่ปุ่นบ้างจากอะไรที่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ เงินมันก็จะออกต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีราการซื้อของ custom ที่เป็นของจีนมาเนี่ยคืองานเขาก็สวยก็ดีนะครับ แต่ก็คือเราก็แบบเงินมันออกนอกประเทศใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาพัฒนาช่วยซื้อและ ช่วยกันซื้อและเพื่อพัฒนาครับ การซื้อของเราเป็นการพัฒนาให้ทางค่ายของคนไทยเนี่ยได้ทำงานให้ขึ้นและราคายิ่งเหมาะสมกับ ตัวชิ้นงานมันก็จะยิ่งดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ Channel Big Way am นะครับ กับรายการที่ชื่อว่า แอบโชว์โมเดลครับ ไปแล้ว